ว้าย ว้ายนางบ้าชุดฉันเปื้อนหมดเลย
เฮ้ยหยุดนะเฮ้ย เฮ้ย อะไรวะน่ะ
ฉันจะทำไงดีอ่ะชุดฉันเปื้อนหมดเลย
เออคุณใจเย็นก่อนนะครับเดี๋ยวผมหาผ้ามาเช็ดให้ นี่ครับเดี๋ยวคุณเอาผ้านี้ไปเช็ดก่อน
ขอบคุณค่ะ โอ๊ยฉันจะทำไงดีเนี่ยถ้ามันเช็ดไม่ออกฉันตายแน่ๆเลยอ่ะ
งั้นนะคุณเอาเสื้อคลุมผมไปคลุมไว้ก่อนแล้วกันนะครับ
ขอบคุณค่ะงั้นเดี๋ยวฉันว่าฉันรีบเอาเสื้อกลับไปเปลี่ยนที่บ้านดีกว่า ขอบคุณอีกครั้งนะคะอ๋อคุณอย่าลืมบัตรคุณนะ
จริงด้วยครับเกือบลืมไปเลยขอบคุณครับ
คราวนี้เสร็จฉันแน่ ดังพวกหัวขโมย
เป็นไงเรียบร้อยไหม
เรียบร้อยสิพี่
แล้วแกแน่ใจนะว่าเป็นบัตรเดบิตอะ
โอ้ยแน่ใจสิฉันเนี่ยนะเลือกมาอย่างดี นี่ไง
หวีสุดยอดเลยอะแล้ว password อะไรอะ
สี่สองสามสามหนึ่งศูนย์
สุดยอดเลยว่ะอ่ะนี่เสื้อแกไปเปลี่ยนเสื้อผ้าให้เรียบร้อย
โอเคฉันไปเปลี่ยนเสื้อก่อนนะพี่สั่งอาหารรอเลยฉันหิวละ
ได้ น้องคะสั่งอาหารด้วยค่ะ
ครับ
รับอะไรดีครับคุณผู้หญิงคนสวย
น้องคะเอาอาหารเนี่ยที่แพงที่สุดในร้านให้พี่นะคะแล้วก็ไวน์ที่แพงที่สุดด้วยค่ะ
ได้เลยครับผม
นี่พี่สั่งอาหารหรือยัง
เรียบร้อย
พี่ฉันหิวแล้วอ่ะเมื่อไหร่จะได้อ่ะ
รอแป๊บนึง
สั่งอาหารนะครับ
ครับ เอ่อรับอะไรดีครับคุณลูกค้า
เอาเป็นเมนูที่ถูกที่สุดในร้านนะครับพอดีผมไม่ค่อยมีเงินนะครับ
ได้ครับผม รอสักครู่นะครับ
นี่พี่ ดูผู้ชายคนนั้นดิ ไม่มีเงินแต่ เสือกอยากจะกินร้านอาหารแพงๆอ่ะ
ก็เรารวยไง พี่เนี่ยสั่งอาหารที่แพงที่สุดในร้าน แล้วก็ไวน์ที่แพงที่สุดในร้านด้วยนะ
จริงด้วย นี่พี่ ฉันว่านะ เราหาลูกค้าอีกสักรายสองรายเหอะ มือกำลังขึ้นอ่ะ ต้องรีบตักตวง
ได้อยู่แล้ว สีเราเนี่ยยังเหลืออีกเยอะเลย แล้วก็ใช้เวลาไม่นานด้วยนะ พี่ว่าวันนี้เราน่าจะได้อีกสักสองสามรายอะ รวยแย่
อืมอิ่มมาก
ถ้าอย่างนั้นพี่เรียกเช็คบิลเลยเนาะ เราจะได้ไปทำงานของเราต่อไง น้องคะเช็คบิลด้วยค่ะ
สักครู่นะครับ
นี่ค่ะ
สแกนไม่ได้คุณลูกค้า
เป็นไปได้ยังไงอะ เครื่องสแกนของน้องอะเสียหรือเปล่าฮะ
ไม่น่าจะใช่นะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ลูกค้าท่านอื่นก็ยังสแกนได้เลย ผมว่าบัตรของคุณลูกค้าน่ะวงเงินน่าจะหมดนะครับ
อะไรกันเนี่ย ยังไงยายแบมทำไมบัตรมันใช้ไม่ได้อะ
แถบแม่เหล็กเสียมั้งพี่ ออกมานี่สิ
น้องครับคิดเงินด้วยครับ
ครับ เอ่อผมขอตัวสักครู่นะครับ
ไปเถอะ ทำไมใช้ไม่ได้เนี่ย
ทั้งหมดสองร้อยห้าสิบบาทครับคุณลูกค้า
แบม ดูนั่นดิ
นี่ครับ
มันเยอะไปหรือเปล่าคุณลูกค้า
ที่เหลือผมให้เป็นทิปครับ
ขอบคุณครับ
แบมไปเก็บเร็วเร็ว เร็วไปสิ
พร้อมที่จะสแกนไหมครับ
ไม่ต้องแล้ว ฉันจ่ายเงินสดเท่าไหร่
ทั้งหมด สองพันสามร้อย บาทครับ
อืม
นี่มันเงินปลอมนี่ครับ
นี่จะบ้าเหรอ นี่มันเงินของ
นี่คุณคิดจะโกงค่าอาหารเหรอ
เออเปล่านะ ฉันไม่ได้คิดจะโกงนะ
ผมไม่เชื่อ ร้านเราอ่ะโดนมิจฉาชีพหลอกกินฟรีมาหลายครั้งแล้ว เถ้าแก่ก็เพิ่งออกกฎใหม่มาพอดี ว่าห้ามประนีประนอมใดๆทั้งสิ้น เจอคนโกง จับเข้าคุกทันที จะหนีไปไหน
จะหนีไปไหนนางหัวขโมย
โอ๊ยนี่แกมาจับฉันทำไมเนี่ยฮะไอ้บ้า เฮ้ยไม่ไปไม่ไป
ปล่อยฉันด้วย นี่ไอ้พวกบ้านี่แกมาจับพวกฉันทำไมเนี่ย
ก็พวกฉันเป็นตำรวจไง
เนี่ยพวกแกสองคนอะโกหกฉันหรือเปล่า
ถ้าเกิดว่าแกเป็นตำรวจจริงไหนหลักฐาน
อืม
นี่ไง
เฮ้ยตำรวจ พี่เบม เฮ้ย ไอ้นี่มันเป็นเจ้าของบัตรเนี่ยพี่
ใช่ครับ ผมก็เป็นตำรวจด้วยอีกคน
พวกเราสองคนตามจับพวกแกมานานแล้วนะ
พี่แอนฉันอยากกินร้านอาหารร้านนั้นจัง
เออพี่ก็อยากกินเหมือนกันแหละ
แต่ ดูท่าทางน่าจะแพงอ่ะแค่ทุกวันนี้เงินจะใช้แต่ละวันยังไม่พอเลย
เฮ้ย พี่ว่านะ เราไปขโมยบัตร เอ ที เอ็ม ด้วยกันดีกว่าไหม
ขโมยเรากดเงินสดออกมาเหรอพี่
โอ้ยน้องๆโง่เดี๋ยวนี้บัตร เอ ที เอ็ม เนี่ยเขามีแบบบัตรเดบิตสามารถรูดเงินได้
จริงเหรอเอาเอาฉันเอาด้วย
ดีถ้าอย่างนั้นเนี่ยตามพี่มาเราไปหาตู้ เอ ที เอ็ม กันดีกว่า
จ่าพบได้ยินแล้วใช่ไหม
ครับผู้กอง
เดี๋ยวเราแกล้งไปเป็นเหยื่อที่ตู้ เอ ที เอ็ม กันแล้วค่อยกลับมารอนางโจรที่ร้านอาหารนี่กัน ไป รีบไปที่ตู้ เอ ที เอ็ม ก่อนที่พวกนั้นจะถึง
ครับผู้กอง อืม อันนี้เลยครับ อืม
เอ้ย
ปิดคดีได้สักทีนะ พวกแกสองคนอย่าคิดนะว่าจะฉลาดกว่าพวกฉัน ไปนอนเล่นในคุกซะไป
โอ๊ยไม่อยากติดคุกไม่อยากโดนจับทำไมแกไม่ดูให้ดีเนี่ยฮะ
ก็ฉันไม่รู้ดิพี่
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย